เนื่องในโอกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงปกครองแผ่นดิน พระมหากรุณาธิคุณได้แผ่ไพศาลบันดาลความสุขให้แก่ราษฎรทั่วทุกหัวระแหง ณ วันนี้ความสุขได้แจ่มชัดขึ้นอีกครั้งกับ เจ็ดสิบ เส้นทางตามรอยพระบาท หนึ่งในโครงการสำคัญของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โดยส่วนตัวผมชอบเดินทางครับ โดยเฉพาะโครงการในพระราชดำริ
บอกได้เลยว่าไปแต่ละที่นี่จะเป็นธรรมชาติ แล้วคือเราไปหนึ่งที่เนี่ยค่ะ ก็จะได้พบกับทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทั้งธรรมชาติ ศิลปะ และก็วัฒนธรรม
คือผมรู้สึกว่าได้ทั้งประโยชน์โดยส่วนตัว และได้ท่องเที่ยวไปพร้อมๆกัน ผมซาบซึ้งในพระองค์ท่าน
ประตูบานใหญ่เปิดออกสู่เรื่องราวความสุขของชาวอัมพวา โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ เป็นโครงการที่เริ่มจากการมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลในการอนุรักษ์วิถีชีวิตอันเรียบง่าย โดยนางสาวประยง นาควรัง ได้น้อมเกล้าถวายที่ดิน จำนวน ยี่สิบเอ็ด ไร่ สิบสอง ตารางวา เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชดำริให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนานำที่ดินไปพัฒนาและอนุรักษ์เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน และได้พระราชทานนามโครงการแห่งนี้ว่า โครงการอัมพวา ชัยพัฒนานุรักษ์
ชื่อโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์เป็นชื่อพระราชทานนะคะ ก็มีความหมายว่าโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ก็คืออนุรักษ์ แล้วจึงเอามาพัฒนา นั่นก็คือเป็นหลักการดำเนินการของมูลนิธิชัยพัฒนา คือเราพยายามจะรักษาสภาพของภูมิสังคม วัฒนธรรม วิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่น อนุรักษ์ วิถีชีวิตอันนั้นรักษาสภาพแวดล้อมอันนั้นไว้ แล้วก็พัฒนา พัฒนาก็คือการใช้ประโยชน์จากวัฒนธรรมวิถีชีวิต แล้วก็สภาพท้องถิ่นที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์กับชุมชน ซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญของการพัฒนา
การได้มาเยือนโครงการอัมพวา ชัยพัฒนานุรักษ์ในครั้งนี้ ยังได้เรียนรู้สัมผัสถึงวิถีชีวิต อาหารการกิน และอาชีพดั้งเดิมที่หาชมได้ยาก อย่างเช่นการจักสาน การทำน้ำตาลมะพร้าว ซึ่งถือเป็นอาชีพหลักที่อยู่คู่ชาวอัมพวา และหล่อหลอมกันเป็นหนึ่งเดียว สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนมาอย่างยาวนาน ยังมีอีกหนึ่งแห่งภาพประวัติศาสตร์ของจังหวัดสมุทรสงครามที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็น Unseen Thailand นั่นก็คือโบสถ์ปรกโพแห่งค่ายบางกุ้ง
ในอดีตเนี่ยวัดบางกุ้งน้อยที่เรายืนอยู่นี่นะครับในอดีตชื่อว่าวัดบางกุ้งน้อย สร้างแต่ต้นของกรุงศรีอยุธยามีองค์หลวงพ่อพุทธนิมณีศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ เป็นพระประธานปางมารวิชัยแต่ว่าวัดบางกุ้งน้อยเนี่ยเมื่อหมดสิ้นเจ็ดสมภารจึงได้ปล่อยให้ล้าง พอปล่อยให้ล้างไปไม่มีพระคุณเจ้าจะมาอยู่ดูแลรักษาก็มีต้นไม้ขึ้นอย่างที่เราได้เห็นกัน
จากแม่กลองมุ่งหน้าเข้ามหาชัยด้วยระยะเวลาไม่นานของการเดินทาง เป้าหมายสำหรับการมาเยือนเมืองประมงแห่งลุ่มน้ำท่าจีนจังหวัดสมุทรสาครในครั้งนี้เพื่อเอาใจสายกินโดยเฉพาะ
มีกุ้งมีนะคะปลาสดๆเลยค่ะ
คออาหารทะเล นักชิมและนักช็อปทั้งหลายต้องห้าม พลาดนะคะ
อาหารทะเลสดๆมากันใหม่ๆตัวใหญ่เลยนะคะ
เส้นทางต่อไปที่เราจะไปเที่ยวชมนั้นก็คือจังหวัดนครปฐมเมืองที่เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์และอาหารการกินอันหลากหลายที่ชวนให้ตื่นตาตื่นใจจริงๆค่ะ แต่ที่นี่ยังมีอีกหนึ่งโครงการในพระราชดำริที่ดำเนินตามแนวทางมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีรายได้และมีอาชีพทำกินค่ะ รอยยิ้มแห่งความสุขจากชาวนครปฐมที่ได้มาศึกษาเพิ่มพูนความรู้ในการประกอบอาชีพอันหลากหลายจากโครงการอุทยานอาชีพชัยพัฒนา ซึ่งเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจาก นางสาวคมคายนินประภัสสร ขอพระราชทานน้อมเกล้าถวายที่ดินตำบลบ่อพลับ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมจำนวน สามสิบห้า ไร่แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยพระราชทานพระราชดำริให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินงานเพื่อเป็นแหล่งเผยแพร่ความรู้ในด้านอาชีพหลากหลายรูปแบบแก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป พร้อมทั้งปลูกฝังและเผยแพร่ปรัชญาตามแนวพระราชดำริเพื่อขยายผลไปสู่ชุมชนให้สามารถนำไปพัฒนาการดำเนินชีวิตได้อย่างยั่งยืน
ดิฉันและเพื่อนๆ สามารถนำไปประกอบอาชีพเสริมได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาแห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีหน้าที่ในการพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะ เรายังมีร้านค้าแห่งนี้ เอาไว้เป็นที่วางสินค้าของผู้เข้ารับการอบรมของเรา เป็นการสร้างโอกาสแล้วก็เป็นตลาดเบื้องต้นให้กับผู้เข้ารับการอบรมทั่วไปนะคะ แล้วยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะให้กับคนทั่วไปได้มาเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ
ออกจากอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาแล้ว เดินทางต่อไปอีกนิด เพื่อเปลี่ยน feel มาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ในเมืองนครปฐมกันบ้าง กับพระราชวังสนามจันทร์ที่สร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นสถานที่ประทับ ครั้งมานมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ ความสวยงามของสถานที่แห่งนี้ชวนให้เราตราตรึงกับสถาปัตยกรรม ที่ผสมผสานแบบตะวันตกและแบบเรือนไทยของหลายๆพระที่นั่ง รวมทั้งกลุ่มพระตำหนักที่เต็มไปด้วยความหมาย และความอาลัย โดยเฉพาะอนุสาวรีย์ย่าเหล สุนัขทรงเลี้ยงตัวโปรดของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จบทริปกันด้วยการมาสักการะองค์พระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็นปูชนียสถานทางพุทธศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งประเทศ ไหว้พระเพื่อเสริมมงคลให้กับชีวิตแล้ว ท้องเริ่มร้องแล้วล่ะค่ะ เราไม่ต้องไปไหนไกล เพราะตลาดโต้รุ่งพระปฐมเจดีย์แห่งนี้มีอาหารให้เลือกหลากหลาย ทั้งคาว ทั้งหวาน ทั้งแปลก ทั้งพิสดาร สารพัดทั้งอิ่มอร่อย และเพลิดเพลินค่ะ เจ็ดสิบ เส้นทางตามรอยพระบาทในครั้งนี้ ไม่ได้อิ่มเอมแค่ความสนุกสนานกับการท่องเที่ยว แต่ยังได้ซาบซึ้งกับพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์มีต่อปวงชนชาวไทยด้วยดีเสมอมา เพียงเพื่อให้คนไทยทุกคนมีความสุข มีอาชีพทำกิน และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง